วิธีเรียนรู้แบบโต๊ะโตะจัง โดยอาจารย์วีรดากวินวีบริรักษ์ www.consultthailand.com การเรียนรู้ในวัยทำงานต่างจากการเรียนการสอนในวัยเรียน เพราะวัยผู้ใหญ่ได้รับการเรียนรู้มาระยะหนึ่งแล้ว วัยผู้ใหญ่ต้องการอบรมเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อใช้ในการทำงานเป็นหลัก เช่น กลยุทธ์ Strategic ทักษะ Skill เทคนิค วางแผน Plan ไม่วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่การสร้างแรงจูงใจ Motivation ในการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญ ช่วยกระตุ้นให้ผู้รับการอบรมเรียนรู้จดจำง่ายสนใจ แสดงพฤติกรรมการมีส่วนร่วม ขอหยิบยกเนื้อหาบางส่วนของ หนังสือโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง คุโรยานางิ เท็ดสิโกะ แปลโดยผุสดี นาวาจิต 2535 เล่าถึงวิธีการสอนของครูเพื่อฝึกเรียนรู้วัยเด็กได้อย่างน่าสนใจทีเดียว ทำให้เราเห็นภาพการอบรมไม่ได้อยู่แต่ในห้องเรียนหรืออยู่ในกรอบเดิมๆ ผู้เรียนสนุกสนานสร้างจินตนาการและมีส่วนร่วมอย่างตราตรึง เรียนประกอบจังหวะ ที่โรงเรียนโทโมเอ นอกจากการเรียนการสอนจะต่างจากโรงเรียนอื่นแล้ว ยังมีชั่วโมงดนตรีมากว่าโรงเรียนอื่นด้วย มีการเรียนดนตรีหลายอย่างและชั่วโมงที่มีทุกวันคือ การเรียนประกอบจังหวะ ซึ่งเป็นวิธีการสอนแบบพิเศษ คนชื่อดันโครสเป็นผู้คิดค้นในปีคศ 1905 มีผู้สนใจกันมากทั้งยุโรปและอเมริกา มีโรงเรียนสอนดนตรีของเขาในประเทศต่างๆ และเหตุที่การสอนแบบนี้มีขึ้นในโรงเรียนโทโมเอ ก็เนื่องจากก่อนที่จะตั้งโรงเรียนโทโมเอ คุณครูโคบายาชิได้ไปดูงานด้านการศึกษาในยุโรป ท่านได้ไปดูงานด้านประถมศึกษาหลายแห่ง พบปะพูดคุยกับนักศึกษาหลายคน และได้พบนักแต่งเพลงซึ่งเป็นนักศึกษาด้วยชื่อเอมิล จักดันโครส ดันโครสคิดมานานที่จะสอนดนตรีเด็กอย่างลึกซึ้ง ด้วยความรู้สึกและจิตใจ ไม่พึ่งหูเพียงอย่างเดียว เขาอยากให้มีการสอนที่มีชีวิตชีวา ซึ่งสามารถทำให้ประสาทต่างๆของเด็กๆได้ตื่นตัว ได้สังเกตการสอนแบบใหม่ ด้วยการสังเกตเห็นการกระโดดโลดเต้นของเด็กๆ คุณครูโคบายาชิอธิบายเกี่ยวกับวิชาการเรียนประกอบจังหวะนี้ว่า เป็นการเล่นที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้อย่างกระฉับกระเฉง คล่องแคล่วว่องไว ทำให้ร่างกายและจิตใจสามารถเข้าใจจังหวะต่างๆ ถ้าฝึกด้วยวิธีนี้จะทำให้เป็นคนที่มีจังหวะการเคลื่อนไหวที่สวยงาม เข้มแข็งและเข้ากับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติได้ดี ในชั้นประถมหนึ่งของโตโตะจัง เริ่มเรียนวิชานี้ด้วยการฝึกให้ร่างกายคุ้นเคยกับจังหวะต่างๆ คุณครูโคบายาชิจ้าดีดเปียโนซึ่งอยู่บนเวที เด็กๆเดินตามจังหวะเพลง โดยจะเริ่มออกจากจุดใดจุดหนึ่งในห้องเดินอย่างไรก็ได้ แต่ถ้าเดินสวนทางกับคนอื่นจะชนกัน หรือไม่ก็ทำให้รู้สึกเวียนศีรษะจึงมักจะเดินไปทิศทางเดียวกันเหมือนวงกลม แต่ไม่ได้เป็นวงเดียวเท่านั้น เด็กๆมักเดินตามสบายอยู่ตรงโน้นตรงนี้ในขณะฟังเพลงไปด้วย ถ้าเดินไม่ใช่การกระทืบเท้าหรือเขย่งปลายเท้าเหมือนบัลเล่ต์ แต่คุณครูใหญ่ให้ลากนิ้วหัวแม่เท้าไปกับพื้นโคลงตัวเล็กน้อย เด็กๆจะเดินอย่างไรก็ได้ เท่าที่รู้สึกว่าถนัดที่สุด เพราะคุณครูใหญ่อยากให้ท่าเป็นธรรมชาติ เมื่อเพลงเปลี่ยนเป็นเพลง3จังหวะ ก็จะเปลี่ยนท่าให้จังหวะมือเปลี่ยนจังหวะการเดินให้ช้าลง หรือเร็วตามจังหวะเพลงเพลงที่ใช้มี6จังหวะ เปลี่ยนท่าการทำมือต่างๆกันไป มือต่ำงอศอกมาข้างๆยกขึ้นสำหรับเพลง4จังหวะ มือต่ำงอศอกยื่นไปข้างหน้ามาข้างๆยกขึ้นสำหรับเพลง5จังหวะ มือต่ำงอศอกยื่นไปข้างหน้างอศอกอีกทีมาข้างๆยกมือขึ้นสำหรับเพลง6จังหวะ เมื่อเปลี่ยนจังหวะไปเรื่อยๆการเปลี่ยนท่าจึงดูยาก และที่ยากกว่านั้นคือคุณครูใหญ่จะบอกว่า ถึงเพลงจะเปลี่ยนแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนท่านะ สมมุติว่าเพลง2จังหวะเปลี่ยนเป็นเพลง3จังหวะ เด็กๆจะต้องทำท่า2จังหวะไปก่อน ซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับเด็ก แต่คุณครูใหญ่คิดว่าวิธีนี้ฝึกให้เด็กเกิดสมาธิ และมีความตั้งใจแน่วแน่ในสิ่งที่ทำอยู่ พอคุณครูบอกเปลี่ยนท่าได้แล้ว เด็กๆจะดีใจและเปลี่ยนเป็น3จังหวะ แต่ตอนนี้จะทำพลาดไม่ได้แล้ว สมองต้องบังคับให้ร่างกายปรับเข้าท่า3จังหวะได้ทันที ประเดี๋ยวเดียวเพลงก็จะเปลี่ยนเป็น5จังหวะ ทีแรกเด็กๆจะทำท่าไม่ถูกและร้องบอกคุณครูว่า เดี๋ยวค่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แล้วพยายามทำท่าจังหวะต่างๆ แต่เมื่อเกิดความเคยชินก็ทำได้คล่อง บางครั้งแม่ของเด็กมาดูการเรียนการสอนอยู่นอกห้อง จะได้เห็นการกระโดดโลดเต้นตามจังหวะเพลงอย่างสนุกสนาน ความเป็นอิสระเสรีของเด็กเป็นภาพน่าดูมากเลยทีเดียว นี่คือตัวอย่างการทำความเข้าใจธรรมชาติผู้เรียนรู้ และวิเคราะห์หาแนวทางการสอนอย่างเข้าใจธรรมชาติ จูงใจกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างเข้าใจ ไม่วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่การเรียนรู้นั้น ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาการในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ทั้งกระตุ้นพัฒนาการความคิดความรู้ทักษะปัญญา ปรับบุคลิกภาพความสนใจใฝ่รู้มากขึ้น โดยทั่วไปแรงจูงใจในการเรียนรู้อบรมจะเพิ่มมากขึ้น หากผู้เข้าอบรมนั้นมีความเชื่อเป็นที่ตั้งก่อนว่า ตนเองสามารถจะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างดี เรียกความเชื่อนั้นว่า ความเชื่อในประสิทธิภาพแห่งตน Self-efficacy belief เป็นความเชื่อว่าตนเองสามารถทำกิจกรรม อย่างใดอย่างหนึ่งได้สำเร็จ บันดูรา 1986 มีงานวิจัยด้านฝึกอบรมได้กล่าวว่า ผู้มีความเชื่อในประสิทธิภาพแห่งตนสูง ตั้งแต่ก่อนและระหว่างอบรม สามารถเรียนรู้การอบรมได้ดีกว่าผู้มีความเชื่อในประสิทธิภาพแห่งตนต่ำ กิส 189 หากจัดการเรียนการสอนสอนครั้งใด ผู้จัดอบรมหรือครูผู้สอนจึงควรทำการวิเคราะห์หาธรรมชาติ สร้างประสิทธิภาพแห่งความเชื่อความศรัทธาการเรียนรู้ ในแต่ละช่วงวัยกลุ่มผู้เรียน หาวิธีการสร้างศรัทธาในตนเองของผู้เรียน จากนั้นจึงทำการสอนเนื้อหารายละเอียดลงไป เพราะหากทำเนื้อหาการเรียนการสอนมาดีเพียงใด อธิบายอย่างละเอียดแค่ไหน แต่กลุ่มผู้รับการเรียนรู้มีความเชื่อในประสิทธิภาพแห่งตนเองต่ำ การเรียนการสอนก็ขาดสัมฤทธิ์ผล ขอบคุณสำหรับการรับชม บทความดีๆจาก www.consultthailand.com สอนสนุกเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้จริง